สวัสดีค่ะเพื่อนๆจ๋าแม่แหม่มเองจ้าวันนี้แม่กินลูกชิ้นนี่เพื่อนๆจ๋าใช้แต้ม All Member ที่แม่สะสมอะค่ะเพื่อนๆจ๋ามีอยู่30 บาทก็ไปได้ลูกชิ้นแชมป์มาเพื่อนๆลูกชิ้นแชมป์นะคะมีพริกแดงจินดาแล้วก็พริกแดงจินดาสีเขียวนะคะแล้วก็แตงกวาค่ะวันนี้ง่ายๆเพื่อนๆจ๋านี่ ลูกชิ้นแชมป์ กินกับข้าวผัด ค่ะเพื่อนๆจ๋าข้าวผัดกินกับลูกชิ้นแชมป์ค่ะลูกชิ้นแชมป์ซื้อมาจากในเซเว่นนะคะ30 บาทแต่แม่ใช้แต้มแรกซื้อนะคะแต้ม All Member นะคะเพื่อนๆก็จะมีน้ำจิ้มมาด้วยเพื่อนๆน้ำจิ้มเป็นแบบนี้เลย เดี๋ยวลองมาบีบน้ำจิ้มใส่กันเขามีน้ำจิ้มให้หรือว่าเพื่อนๆจะใช้น้ำจิ้มของตัวเองก็ได้เผื่อเขาให้ไม่พอหรือว่าจะใส่น้ำจิ้ม ซอสพริกอะไรพวกนี้ก็ได้นะคะ ลูกชิ้นแชมป์เพื่อนๆช่วงนี้ก็จะกินถี่ๆหน่อยนะเพื่อนๆจ๋าน้ำหนักก็เริ่ม จะกลับมาเหมือนเดิมและจากที่เป็นนิ่วรักษานิ่วไปหายไป 5-6 โลตอนนี้กลับมาแล้วประมาณ2 โล 3 โลนะคะเพื่อนๆเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้ค่ะลูกชิ้นแชมป์นะคะลูกชิ้นแชมป์ห่อละ30 บาทลูกชิ้นหมูแชมป์ค่ะกินกับแตงกวาและพริกแดงจินดาเขียวแดงนะคะอันนี้แม่ใช้แต้ม All Member ซื้อ30 บาทไม่ได้จ่ายเงินสดนะคะ ใช้แต้มแรกซื้อเอา คือแม่เคยกินไปหลายรอบแล้วค่ะลูกชิ้นแชมป์เขาก็อร่อย น้ำจิ้มเขาก็จะเป็นของเขาเลย ไม่กล้ากินเผ็ดเยอะเพื่อนๆ เม็ดเล็กพอดีกินกำลังกิน ลูกชิ้นแชมป์หมูลูกชิ้นหมูแชมป์ในเซเว่นค่ะอร่อย ใส่กับมาม่าใส่กับก๋วยเตี๋ยวเรือใส่กับก๋วยเตี๋ยวต้มยำ อะไรก็ได้เพื่อนๆอร่อย น้ำจิ้มฉ่ำๆ น้ำจิ้มเขาจะออกมะขามมะขาม มีข้าวผัดถ้วยเล็กถ้วยหนึ่ง มื้อค่ำค่ะ วันนี้แม่กินข้าวไป2 มื้อ ข้าวเช้าก็กินขนมปังกับกาแฟกลางวันกินข้าว ลูกชิ้นปลากายแล้วก็กลางคืนกินนี่มื้อค่ำ ข้าวผัดปูค่ะถ้วยเล็กๆ ลูกชิ้นหมูแชมป์ค่ะ กินกับแตงกวา พริกจินดาค่ะ พริกจินดา จะเผ็ดน้อย ถ้าเป็นพริกขี้หนูสู้ไม่ไหว มีข้าวถ้วยน้อยๆ ลูกแม่ไม่ค่อยสบาย เดี๋ยวถ้าไม่ดีขึ้นจะไปหาหมอละ มีน้ำมูกไอ แต่ยังไม่ถึงขั้นเจ็บคอค่ะ บวกกับปัจจัยหลายๆอย่าง คือที่บ้านฝนตกบ่อย ที่ดอนเมืองฝนตกบ่อย แล้วก็ ที่บ้านกำลังทำถนนเพื่อนๆฝุ่นเยอะแยะไปหมดเขาฝังท่อ ตรงปากทางเข้าบ้านแม่เลย แล้วบวกกับร่างกายเขาภูมิไม่ค่อยแข็งแรง ลูกชิ้นหมูแชมป์ค่ะ เพื่อนๆจ๋า ลูกชิ้นหมูแชมป์ได้มาจากในเซเว่นใช้แต้ม All Member ซื้อค่ะ ขอโทษนะคะ เพื่อนๆจ๋าเมื่อกี้แม่จาม
ได้อยู่ สามดาว
เผ็ดด้วย
หนึ่งดาว
ก็ผัก
ไม่มีความ
เผ็ด
ไม่ต้องพูด ให้กูห้าดาวเดี๋ยวนี้
ลูกชิ้นหมูแชมป์กับน้ำจิ้ม ของแชมป์ค่ะ
โอเค สาม สองดาวกูไม่ให้ห้า ไม่งั้นกูไม่ได้ที่หนึ่ง กูกับมึงต้องยืนด้วยกัน เย้กูได้คนที่สาม มึงได้คนที่หนึ่งได้ไงวะ มึงแค่เริ่มวาดมึงยังไม่ได้วาด เอ้ยได้ที่สามเออเออวาดอย่างนี้ต่อดีกว่า นี่ไง ใช่
เผ็ด
ตัวให้
กินพริก กินมากก็เดี๋ยวกลัวแสบท้อง
เอาจริงๆนะตอนแรกเราว่าคนเนี้ยที่มันวาดสีน้ำเงินเนี่ยเรารูปตรงเนี้ยจะได้ที่
แต่น้ำจิ้มเขาอร่อยมากนะ
แล้วนายต้องวาด โอ้ my god เหมือนกันเลย
อำนอนอย่าดังมาก
กูไม่แอด
น้ำตาไหล เผ็ด
มันเห็นกูวาดรูปสวยไง มันก็เลยแอด อะไร ต้อง โดน กูวาด300 ล้าน โอเคมาดูซิว่าเราจะได้วาด
เดี๋ยวลูกแม่ สอบเสร็จแล้วปิดเทอมแล้ว
หัวกะโหลก
เปิดเทอมมาต้องไปทัศนศึกษาเนี่ย
ว้าว
แม่ก็เป็นห่วงลูกอยู่ ไปจังหวัดปทุมค่ะ
โอเคเรากำลังนึกอยู่ว่าเราจะวาด
แล้วก็พอไปทัศนศึกษาเสร็จเรียนอีก 4-5 วัน ไปเข้าค่ายลูกเสือที่โคราชอีก เป็นห่วงจังเลยเพื่อนๆ
โอเคเราจะวาด
ลูกชิ้นหมูแชมป์ ยี่ห้อแชมป์ อร่อยค่ะ
เออ เอกูวาดหัวกะโหลกไม่เป็นเพราะฉะนั้นกูก็จะพยายามวาดให้มัน เออแปลกที่สุด
อยากจะผ่านไวๆจังเลยเพื่อนๆจ๋า
เออมันน่าจะมีในไอ้ผักอะไร
ช่วงนี้ฝนก็ซาซาลงหน่อยนึงสองวันแล้ว แต่เมื่อคืนก็ยังตกอยู่
เออ ไปสวย ทุเรศเต็ม10
ลูกชิ้นหมูบวกน้ำจิ้ม น้ำจิ้มอร่อย พริกก็อร่อยดีเผ็ดแก้เลี่ยน
จากนั้นเราก็จะ โอ้เขาเราเพิ่งรู้เขามีธีมเป็นของเขามีธีมเป็นของเขาด้วย
วันนี้มื้อค่ำกินแค่นี้ ลูกชิ้นหมูแชมป์ห่อละ30 บาทซื้อที่เซเว่นแตงกวาพริก
เราเพิ่งเห็นมันมีถังเป็นสี
มีอยู่แล้วซื้อไว้อยู่แล้ว แล้วก็ข้าวผัด
เออว่ะ
หน่อยนึง
กูก็ว่า
ลูกชิ้นหมูแชมป์เนี่ย
กูก็เพิ่งเห็น
ไม่ได้จ่ายตังค่ะ ใช้แต้มซื้อ เท่ากับมื้อเย็นไม่ได้ออกตังค์เลย ไม่ได้ใช้เงิน
คือว่า
พริกมีอยู่แล้วแตงกวามีอยู่แล้ว ลูกชิ้นเนี้ยใช้แต้ม All Member ที่สะสมซื้อส่วนข้าวมีอยู่แล้ว
เออ
เท่ากับมื้อค่ำแม่ไม่ได้เสียค่าข้าวนะคะ
กางเกง เทา
ซื้อบะหมี่ให้ลูกอย่างเดียวค่ะ ลูกไม่ค่อยสบาย อยากให้เขากินอะไรที่อุ่นๆคล่องคอ ข้าวต้มนะเขาก็เบื่อ
เก็บไว้
ก็เลยซื้อเป็นบะหมี่น้ำ
ชอบผมเขาผมเอ้ยไม่ใช่
บะหมี่เกี๊ยวน้ำ น้ำขลุกขลิก
ผมเขาเป็นน้ำตาลตาลไม่เป็นไร
น้ำซุปก็ไม่ให้ซดหมดเพื่อนๆ กลัวไปกินแล้วเจอผงชูรสเยอะ เพราะเขาไม่ค่อยสบายอยู่ ปกติถ้าคุณพ่ออยู่จะทำกินกัน อยู่หลายคนทำกินมันก็คุ้ม ถ้าอยู่น้อยคนทำกินมันก็เหลือ
เออ
ลูกชิ้นหมูแชมป์นี่อร่อยมากเพื่อนๆ น้ำจิ้มก็อร่อย
ไม่อยากอะไร
แอมพริกแก้เลี่ยน
แต่มันก็มีมันเหมือนสวย อยากเรียนจริงเขาทำเองไม่มีอะไร
มีอะไรก็กินแค่นั้นเพื่อนๆ
ฮะมึงวาดขี้บนรถมา
ความสุขคนเราไม่เท่ากันนะเพื่อนๆ
ไม่ไม่
ความสุขคนเราไม่เหมือนกันแล้วก็ไม่เท่ากัน อยู่ที่มุมมองของคน
วาดไปแล้ว
มีคนถามแม่ว่าความสุขแม่คืออะไร ทุกวันนี้คือการได้อยู่กับลูก ไม่เจ็บขออย่าให้เจ็บป่วยขอให้อยู่กับลูกไปนานๆ
ของนายแรกก่อน โอเค ห้าดาวห้าดาว
เพราะแม่ไม่มีญาติพี่น้อง มีก็เหมือนไม่มีเพื่อนๆ
อะไร
ก็เขาก็ต่างคนต่างอยู่ต่างใช้ชีวิตกันไป
ดาว ไม่มีอะไร
เรามันไม่มีเงินถ้าลองเรารวยเรามีเงินเดี๋ยวญาติพี่น้องจะหูเยอะแยะ คนนั้นก็ใช่คนนี้ก็ญาติ
สองดาว
เราไม่มี
สองดาวเดี๋ยว
เรามีน้อย เรามีน้อยญาติไม่เกิดมิตรไม่เกิดสหายไม่เกิดพอมีเงินเยอะมิตรสหายญาติพี่น้องเกิด
อันนี้ก็วาดสวยนะ
เกิดอยากจะมาหา
สามดาวด้วย สามดาวด้วย
เพราะฉะนั้นต้องรักตัวเอง ให้เยอะ
ดาว
ขยันทำมาหากิน
Go น่าสนใจมาก
รักตัวเองให้เยอะ อย่างที่คุณแพรรี่อ่ะเขาบอกรักตัวเองขยันทำมาหากิน
ของกู
เดี๋ยวญาติสนิทมิตรสหายญาติพี่น้องทุกอย่างจะเข้ามาหาเราเอง
อันนี้น่ากลัว อันนี้น่ากลัว
เดี๋ยวสังคมสิ่งแวดล้อมจะมาเราหาเราเอง
โอ้โหอะไรหรือเปล่า เฮ้ยกูได้แล้ว
นี่เพื่อนๆลูกชิ้นหมูแชมป์กับน้ำจิ้มซอสมะขาม บทเรียนสอนเรา
ว้าวอย่างที่นายเห็นนะงานของเราเนี่ยมันสวยมาก ก็แอบคิดนะว่าไองานเนี้ยมันจะได้ห้าดาวได้
เจ็บปวดที่สุดคือ ที่แม่นอนป่วย5 วัน เข้า2 รอบ
ไม่รู้ว่าโลกมัน
ลูกแม่17 วัน มีแต่คุณพ่อมาหาทุกเช้า แล้วก็ ผู้ปกครองที่โรงเรียนลูก นอกนั้นญาติพี่น้องเยอะนะคะแต่ไม่มีใครมาเยี่ยม ไม่ว่ากัน
วาดออกไหม มันจะมีบางประเภทที่เขาวาดในคอมอ่ะ คือแต่ คือเชี่ยนี่วาดเก่งนะแต่น่ากลัวมากเลย อ๋อมันน่ากลัวไงเขาก็เลยให้หนึ่งดาว อ๋อ รู้แล้วเขาแดก
คุณตากับคุณยายไม่มีค่ะเสียไปแล้ว
ว่าหมวกมันสีแดงไง
มีแต่ปู่กับย่า
เขาเลยแดกหมวกเขาก็สีข้างไง แล้วก็คอยาวเหมือนแอบคอยาวเหมือนยีราฟ โอ้ ไอ้เหี้ย เออ
แล้วก็คุณตากับคุณยาย ที่เป็นผู้ปกครองของเพื่อนลูกสาว โทรมาหา
ใช่ไหม
ให้กำลังใจ
หมวกนะเหมือนคนจริงมาก
ขอให้หายไวๆ ประมาณนี้
ไม่เหี้ย
แซ่บอีหลีเพื่อนๆ
เออกูว่านี่
ข้าวผัดถ้วยน้อยๆลูกชิ้นเป็นลูกชิ้นหมูแชมป์ น้ำจิ้มแตงกวา พริกแดงจินดา แซ่บ อร่อย เผ็ด เดี๋ยวแม่แหม่มลาไปก่อนนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าเดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปแล้วลูกจะทานข้าว นะคะแม่แหม่มลาไปก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเป็นกำลังใจให้แม่ด้วยนะคะดูคลิปแม่เยอะๆด้วยนะคะเพื่อนๆจ๋าแม่แหม่มเองจ้าสวัสดีค่ะ